ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ช่อง Victor Victor เราเป็นช่วงใหม่นะครับ เป็นข่าวใต้โต๊ะครับ ให้มันสมกับข่าวที่เร็วแรงทะลุนรก วงในยืนยันมาแล้วนะครับว่าฝนธนันทฉัตรครับ ฝนธนันฉัตรอะ ธนันฉัตรอะ
ฝนธนสุนทร
เขาโพสต์ IG ยืนยันว่าเลิกกับไฮโซกี้เรียบร้อยแล้วเขาโพสต์ว่าเขาซิงเกิลแล้วนะ ก็คือก่อนหน้านี้มีการลบรูปจาก IG ออกไปหมดเลย ประเด็นเนี้ยก็คือก่อนหน้านี้ที่เขาคบเป็นแฟนน่ะก็คือไม่ได้ประกาศเนาะแต่รถเฟอร์รารี่นะ
อ่ะฮะ
ไปชนเสร็จเจออ้าว ไฮโซกี้อยู่กับน้องฝนได้ไง
เอาเหรอ
แล้วเขาก็เลยประกาศว่าเป็นแฟนมีการไปซื้อคอนโดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะ
อืม
ล่าสุดลบรูปออกประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยชาวเน็ตก็จับได้ว่าลบรูปออกจาก IG เกลี้ยงเลยเว้ยรูปคู่อ่ะ
คือเลิกอะไรใช่ไหม
คบกันแป๊บเดียวเองก็เลิกแล้วตอนนี้ก็น้องฝนศนันธฉัตรเขาโพสต์
อืม
IG ยืนยันนะครับว่า ซิงเกิลแล้วไฮโซกี้ก็มากดไลค์ด้วย ประมาณว่าจบกันด้วยดี นะครับ ก็คบแป๊บเดียวเองยังไม่ทัน
ซิงเกิลอะไร single mom เหรอ
ก็แบบโสดไงพิมพ์ภาษาอังกฤษอ่ะ
อืม
ก็เรื่องนี้ไม่มีเรื่องของดราม่าหรือมือที่สามนะก็เลิกกันถือว่าเป็นความสัมพันธ์แบบ เร็วแรงทะลุนรกนะแป๊บเดียวตอนแรกเร็วแรงทะลุนรกรถชนเลย
อืม
แล้วก็คบ แล้วแป๊บหนึ่ง
เรียกว่า
ประกาศโสดโอ้เพชร
จากอุบัติเหตุรักก็เป็นโสดแล้ว
สนใจจีบไหม
เงินผมไม่มากพอครับ
เรานี่มัน เพชรจีบได้ อยู่กัน3คนนะครับ
ครับ กินข้าว ลุงพลเอ้ยลุงเพชรกินลูกชิ้น ลุงพีทถ่าย
ถือว่าเป็นข่าวที่สื่อเราเป็นเจ้าแรกๆที่ได้รับ มานะ
อืม
สื่อเราเร็วแรงทะลุนรกใครที่อยากติดตามข่าวเร็วแรงทะลุนรก แบบนี้นะครับ ก็ติดตามช่องของ Victor Victor เอาไว้นะฮะเรามีข่าวเร็วๆแรงๆอย่างนี้ทุกวันครับ
ครับ
วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวใต้โต๊ะครับ
อ่านบนโต๊ะไม่ได้เดี๋ยวเจ้านายรู้
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe